ครับผมนี่ก็เป็นคลิปเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับที่ผมจะนำเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมทางช่อง HOUSE STUDIO อยู่เสมอครับผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามไว้ได้เลยครับครับผมคลิปนี้มีเพื่อนถามมานะครับว่าจะเซฟไฟล์เสียงที่อยู่ใน Facebook Messenger ยังไงเดี๋ยวผมจะแนะนำวิธีนะครับซึ่งผมใช้คอมพิวเตอร์ในการทำงานนะครับสามารถใช้ได้ทั้งเบราว์เซอร์ Firefox Chrome หรือว่า Safari นะครับถ้าใช้มือถือจะไม่สามารถทำได้นะครับเพราะว่ามันจะลิงก์ไปที่แอป Messenger ที่อยู่ในมือถือของเราเพราะฉะนั้นทำในคอมง่ายกว่าครับเบื้องต้นให้เราเข้าไปที่ เอ็ม ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม ก่อนนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ล็อกอินของตัวเองก็ล็อกอินก่อนนะครับอันนี้ผมล็อกอิน Account ของผมมาแล้วเดี๋ยวผมก็จะเข้ามาที่ Messenger นะครับ ตรงนี้ พอเข้ามาที่ Messenger แล้วก็เข้าไปในแชทของเพื่อนที่เราต้องการจะเซฟไฟล์เสียงนะครับจะเจอไฟล์เสียงนะครับไฟล์เสียงจะเป็นแถบอย่างนี้ เราก็สามารถคลิกขวาแล้วก็ Save Audio As ได้เลย นะครับเดี๋ยวผมก็เลือกวางไว้ที่ Desktop แล้วนะกันครับ ไฟล์ก็จะมาเป็น เอ็ม พี สาม แล้วก็กด Save ได้เลยครับ อ่าอันนี้ไฟล์ก็เซฟมาเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ Open ไฟล์ดู ครับผมนี่ก็เป็นคลิปเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับที่ผมจะนำเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมทางช่อง HOUSE STUDIO อยู่เสมอครับผมไม่ว่าใครมีปัญหาเรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ครับเดี๋ยวจะมาช่วยกันแก้ปัญหาด้วยกันครับผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามไว้ได้เลยครับ